สวัสดีครับสวัสดีพ้อกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel ฝนตกลิ่นบรรยากาศเย็นสบายครับบางหันแดดร้อนๆตอนนี้ฝนตกลิ้น ฝนตกม้อยๆเขาเอิ้นว่าฝนตกปล่อยๆล่มเป่าหมอยวีวีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีของแก๊งร้อยสี่ครับผมมื้อนี้แก๊งร้อยสี่เงิน YouTube ออกพี่น้องเงิน YouTube ออกพูนเด็กน้อยพากันนั่งเล่นอยู่ยังบ่ฮู้โตเด้ เออยังบ่ฮู้โตพากันนั่งเล่นอยู่ มื้อนี้แม่นล่ะครับเงินออก ก่อนอื่นก็ขอกราบ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับบ่มี เอฟ ซี มื้อนี้ ก็บ่มี เงินใส่ในมื้อนี้แหละอ่ะบอกตรงๆ เอฟ ซี คือส่วนหนึ่งของรายได้ของพวกผมเนาะขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้การสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เงินออกกะออกบ่หลายหรอกพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วก็ช่วงนึงติด ติดโควิดนำก็บ่ได้เฮ็ดคลิป กะ คนที่มาอยู่นำผมผมก็ต้องดูแลทั้งเบิดกับหลายชีวิตเนาะ แต่ว่าก็เหลือตอนนี้บ่จากชีวิตเหลือกฤษณะเหลือกับบุญเติมบุญเติมมีปกติเขาก็มีงานนะครับปกติเขาจะมีงานประจำเป็นนักร้องแต่ว่าช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย เขาได้มาอยู่กับผม คือผมนี่ล่ะโทรว่าเออน้องมันบ่มีงานเฮ็ดกะมาอยู่นำกัน อยู่กินอยู่ผมดูแลทุกอย่างเนาะ บ่เนี่ย ก็สิถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้าอยากเฮ็ดนำก็อาจสิเฮ็ดร่วมกันไปตลอดเนาะอ่ะไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งแก๊งร้อยสี่ ไปเบิ่งเด็กน้อยว่ามันเฮ็ดหยังกันมื้อนี้ก็ ที่แน่ๆก็ นี่ร้านค้าอีกผมก็ต้องใส่อีกพี่น้องไป โอ้ ไปยังกัน
นะ
สวัสดีเพื่อนแม่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มาพี่มาพี่ มื้อนี้เขาจะเฮ็ดคลิปหยัง
บู
<laughs> มื้อนี้ฝนก็ตกเนี่ยเฮ็ดคลิปเล่นน้ำเนี่ยคือเฮ็ดคลิปล้างรถเนี่ยก็เฮ็ดคลิปล้างรถ เข้าใจวะ ล้างรถ บุญเติม เอฟ ซี เขาถามมาเยอะพูดดังๆหน่อยนะเพราะว่าฝนมันตกไหมมันเนี่ย
อ่าได้ได้ได้
บุญเติมไปยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่กับแก๊งลอยซี่
อ๋อ เมื่อก่อนผมก็เป็นนักร้องอยู่หน้าที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพครับ
อ่าสถานบันเทิง
แล้ว สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในในย่านพระรามสาม
อ่า
แล้วนี้เฮียตั้มก็มาเที่ยวบ่อยๆก็เจอ
ไปร้อยสี่
ไปร้อยสี่ หาร้อยสี่หน้าเวทีอะเฮียตั้มอะ แต่ไม่กินเหล้านะกินแต่โค้กกับน้ำเปล่า
อ่า
<laughs> ก็ไปไปมาก็เจอกันก็แบบจนสนิทกันก็แบบเออ ก็อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันไปเลยครับ
แล้วก็วิกฤตโควิดเนี่ยก็
โอ้เยียบ
ก็จะมาอยู่นี่
อยู่นี่เลยย่ำแย่เลย
อ่า อยู่เนี่ยไม่ต้องกลับแล้ว
ไม่กลับแล้วล่ะ
อยู่ทำคลิปด้วยกันเพราะว่าช็อกโกแลต เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าว่ากินหยังคือตัวไงแท้
กินหมูครับ
กินหมู <laughs> มื้อนี้เฮ็ดคลิปหยังเอาบอกเพิ่นพี่น้องเพิ่น
บ่หู
โอ้โห
ล้างรถ
อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนขอบคุณอีกเทียนึงนะครับมื้อนี้แก๊งร้อยสี่เงินออกได้มื้อเนี่ย
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ย
แก๊งร้อยสี่เงินออกได้ดีใจวะ
ไอ้ยิง
เอาขอบคุณเพิ่นก่อน
นี่ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ
บ่มี เอฟ ซี กับบ่มีมื้อนี้ ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนคือหนึ่งไลค์หนึ่งวิวคือเป็นเขาสิว่าอย่างไรครับเป็นยอดเงินเล็กๆน้อยๆหลายวิวก็หลายบาทแล้วเนาะ มื้อนี้แก๊งร้อยสี่เงินออกกูยังว่าคือบ่มาเปิดคลิปว่ะ โอ้
เออ
อาจารย์ใหญ่แม่ขาดบ่ได้เลยนี่
ครับครับสวัสดีครับ วันนี้ดีใจน้ำแกงร้อยสี่ครับบางเงิน อ่ายูทูบมันออกครับมื่อนี้ครับผม
ว่า
นี่ก็ออกครับ
นี่แหละครับจะดูแลกันแบบนี้แหละครับแบบพี่แบบน้องกันนี่แหละกฤษณาพงษ์เสีย
สวัสดีครับ
บอกดังๆเพิ่นบ่ได้ยินฝนตก
ฝนตก สวัสดีครับกฤษณาพงษ์เสือครับผม
อ่า มื้อนี้โอ้ยเงินออกก็สิแบ่งเงินให้ใส่แล้วบัดเนี่ย
โอ้บรรยากาศก็ดีเลยวะ
เอาพี่น้องเอาว่า <laughs> เอาโอโม
คนละห้าบาทหรอบ่
เล็กน้อยเอาบักเปิ้ง นี่แหละครับแบ่งกันใส่เล็กน้อย อันนี้ก็สิให้ ผู้ใดเนาะให้บุญเติมก่อนนี่โอ้ย
โอ้ขอบคุณครับ
เอออันนี้ให้อีหลีนะครับบ่แม่นจัดฉากเด้ออันนี้ให้จานวัด
ครับผม
เฮ้ย
ไปกล้อง
มาวัดดียังไงไหว เอฟ ซี เพิ่น
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ครับ
เออ
ที่มีมื้อนี้ครับ
อ่าหยิบเอาไปใส่
ใครมา
ครับ
แล้วก็เด็กน้อยนะครับเด็กน้อยก็สิมีให้อีก เด็กน้อยจะคน สี่คนเนาะเอา สองคนไปแบ่งกัน
สี่ครึ่ง
อันนี้ก็เอาไปแบ่งน้อง ไอ้น้องดิน โอเคนี่แหละครับ เด็กน้อยที่เฮ็ดคลิปแล้วที่เหลือเหลืออยู่นี่สิไปใส่นี่ร้านค้าอีกเปิดบัญชีให้แก๊งร้อยสี่พี่น้อง จากมาที่เรา เปิดบัญชีให้แก๊งร้อยสี่ เดี๋ยวร้านค้าเดี๋ยวผมสิย่างไปตอนเนี่ยฝนตก เป็นไงคุณเติมมาอยู่นี่ติดสาววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือกับเปียกแล้ว ลงแห้งเลย
ฮะ ไม่มีเลยตอนนี้โสด
พักไปนะ
โสดและซิงด้วยเหงามาก
พักเอาไปทิ้งไว้ตั้ง
นะ
เอาโอโบ
อยากได้
มาพี่มาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มันก่อน
ของเนี่ย
ฝนกระตก
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ
เบ้าเบ้าเป็นทางการขอบคุณครับที่ให้การติดตาม
ขอบคุณครับที่ให้การติดตามกันการกดไลค์นะครับ
อ่า
การดูครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม เอฟ ซี ก็คือหนึ่ง คือแบบเป็นฐานหลักของพวกเขาเลยนะครับถ้าบ่มี เอฟ ซี กับบ่มีมือนี่แหละ ผมก็บอกว่าค่อยเก่งนะ
โอ้พวกแก
แล้วก็สิฝนมันก็ตกมันก็สาดเนาะพี่น้องเดี๋ยวหามุมกบหลบมาพี่หลบมาพี่
ลบลบลบ
นี่แหละบรรยากาศแบบฝนตกเลยพี่น้อง
คนไรแล้ว
คนไรนี้
ยาง ว่ายางไปถามเบิ่งบัญชีแจ้งร้อยสี่เท่าไหร่คันอยากได้เงินเอาบัญชีมานี่ เอาบัญชีมานี่มาไล่เงินอยู่นี่บางทีเด้อ เดี๋ยวให้น้องว่าไป ว่าว่าสิย่างไปฝนก็ตกพี่น้อง ฝนตกย่างไปบ่ได้เดี๋ยวให้ว่า ไปเอาบัญชีแก๊งร้อยสี่ว่าเดือนนึงเนี่ยแบบสิจ่ายเท่านึงว่าสิใช้เท่าใด มื้อนี้เขาก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปดอกพี่น้องฝนตกโอด โอดวะ
โค้ชครับ
เออ
ดักจริง
เดี๋ยวระวังล้อน้องว่าเฮาสิมาเฮ็ดกันดีวะ มาบ่ เดี๋ยวย่างไปก็ได้มาพี่น้องย่างไปเชียร์นี่ เอาเอาเอาโฮมมากางให้กล้องเอากล้องมากางให้โฮมเร็ว เนี่ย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  <laughs> กล้องมากางให้โฮมบ่เฮ้ยโฮมมากางให้กล้อง ไปเดี๋ยวไปเคลียร์บัญชี ไปเราพี่น้องร้านค้าก็อยู่ใกล้นี่แหละครับนี่แหละครับทีมงานแก๊งร้อยสี่อยู่กันแบบพี่แบบน้อง นี่เห็นบ่นี่ไฟ
เอาเบียร์ที่หลังแล้วเข้า
เออ
อันนี้ เอฟ ซี ได้นี่
อันนี้ซุ่มซุ่มบ่มีเวียกครับบ่ต้องเอาเป็นตัวอย่าง
เอฟซีจ้าเอฟ ซี เฮียตั้มค่ะ โอ้ยกดไลค์กดแค่กดซับตะไคร่อยู่เด้อเห็นตะว่า
จักหนาจักหนา
สี่นะ
พูดน่ะบัญชีแก๊งร้อยสี่
หนึ่งสอง สามสี่ไปเปิดไฟให้แม่ก่อนมันมืด
สี่หนา จักบาทเนาะ
ไปไปเปิดไฟ
นี่ค่ะขนมค่ะขนมโคก
มาเบิ่ง ตัวนี้ก็สิมีค่าขนมค่าเครื่องใช้ต่างๆเนาะบ่มีแต่เหล้ากับยานะพี่น้อง ตัวนี้ งดเหล้างดยา
เดี๋ยวไล่เป็นหนาก่อน
ไล่เป็นหนาก่อน โอ้ อืม
ยี่สิบ
ไม่รู้ได้ไงฮะ
สี่หนาบวกบ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นบวกไปก่อนเอาทายไป
แป๊บแป๊บค่อยมาดูยอด
บวกไป
ขวดเบียร์น้ำสามขวดเด้อ
บวกไป
เอฟ ซี เอฟ ซี ขอเบียร์พะนะ
ไปไปเรื่อย มา
หน้าสองนะคะนี่หน้าสอง
หน้าสองแล้วเออทั้งหมดสี่ห้าหน้า
หน้านี้เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง จิบจิบดอกคน
หน้าสามนะครับ
คนหนาแข้งบอลลอนดอก
<laughs>
<laughs> อันนี้หน้าที่สี่นะคะ
หน้าที่สี่บ่ปานไหน
<laughs>
เล็กน้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวมาร่วมยอดทั้งเบิดสี่หน้าเนาะพี่น้อง
หนึ่งศูนย์หนึ่งสองบวก
อ่า
คู่แอนแหลกแน่โอ้ยอยู่
แปดเจ็ดเก้า
ป้าแอน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเจ็ดแสน
มันบ่แม่นแล้วหลายปานนั้นอันนี้จนเลยนี่เจ็ดแสนกว่า
แปดเจ็ดเก้า บวก
อันนี้ของน้ำฝน
เจ็ดเก้าหนึ่ง บวก
ดีๆเด้อลูก
หนึ่งสอง บวกห้าห้าศูนย์สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด
ยอดแล้วยอด ยอดรวมทั้งเบิด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท เนาะพี่น้องอันนี้เป็นบัญชีแจ้งร้อยสี่อ่ะ ครับผม
ขอบคุณครับ ทอน
ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณจากใจอีหลีครับ หนึ่งวิวคือหนึ่งกำลังใจของพวกเรา
หนึ่ง subscribe คือหนึ่งกำลังใจ
หนึ่ง subscribe เออ
อันนี้เงินทอน
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหลายคักลูกหลานเอานี่เอา เอฟ ซี
โอ้ขอบคุณค่ะเอ๊ะอันนี้เฮียตั้มเลี้ยงเด้อนี่ ใช่กูคือ เอฟ ซี นะเนี่ยกดไลค์กดแชร์บ่อยๆ กดสับตะไคร้ด้วย
โอ้ยซ้ำพี่แล้ว
เสียให้ตายละบวชจูงกันนะ
มาเด็กน้อยแปลส่วนแบ่ง ครับผมถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี กับบ่มีแก๊งร้อยสี่ครับทุกคนคือผู้สนับสนุนขอบคุณอีกครั้งขอบคุณจากใจนะครับ ผมกับทีมงานร้อยสี่และลูกและหลานก็สิสร้างผลงานดีๆออกมาให้เบิ่งครับผม แต่ว่ากะ เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดเนาะแต่ว่ากะสิพัฒนาไปเรื่อยๆครับ บัดนี้ลูกหลานก็สิกราบลานะครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมทีมงานร้อยสี่ก็ขอโทษขออภัยไว้นะเมื่อฝนก็ตกพี่น้องฝนตกแห้งๆนี่แหละอีสานบ้านเฮา ไปอยู่ไสก็บ่สุขใจเท่าอยู่บ้านเฮาดอกครับอยู่กับพี่กับน้องพร้อมหน้าพร้อมตากันขอบคุณครับสวัสดีครับ